ไปดีพี่น้องสู่คู่สู่คนสู่หมองสู่บ่อนเนาะที่ติดตามรับชมส่องชะนีป่าพี่น้อง เมื่อนี้เฮาสิไปเบิ่งเฒ่าแม่เนาะว่าเฒ่าแม่เฮ็ดหยังอยู่พี่น้อง
เอิ้นไปใส่เด้อทำไม
เพิ่นเฮ็ด เฮ็ดขมุมขมุมขมุมอยู่บ่แบบว่าบ่ได้เลี้ยงบังไผเลยพี่น้องเอ้ย ก้มอยู่คนเดียวเนาะซับหยังเนาะอยู่ในคำซ้ำเนาะพี่น้อง เบิ่งนะสนี่สิไปเบิ่ง ป้าอีหยังนี่แม่
โอ้ขี้ตกสบายดีพี่น้อง กำลังซับขี้ตกมาหาเก็บน้ำป่าไม้ป่าตองอะไรพี่น้องเอ้ยขี่มันย่อยลงมามันเป็นยางของมันเด้อ
อืมนี่นะพี่น้อง แบบว่า
ได้ดังไฟ
ย่างย่างย่างกกอะไรยังก็ย่างกกกุ้งเนาะ
ยางกุ้งอันนี้ดังไฟ
ย่างกุ้งเขาเอิ้นขี้ตกพี่น้อง อันนี้เฮาใส่ไปดังไผ่พี่น้อง คันคือสมัยตะกี้เนาะแม่ห่อกระบอง
โอ้กระบอง
ตะกี้ห่อกระบองแล้วก็ใต้ตอนตอนยังบ่มีไผผ้านะพี่น้อง
ผ้าแตกผ้าอันนั้นเด้อพี่น้องเอ้ยคันใช้สมบทผ้าแตกนี่ก็
แม่นผ้าแตกผ้าห้องพี่น้อง
ใต้กระบองเด้อผ้าใหม่คนใหม่นี่
แม่น
มีขาดอยู่ได้พี่น้องนะ
แม่ อันยังคือคือว่าว่าเวลาผ้า เวลาผ้าแตกอะคือให้ใต้กระบองเฮาบ่เข้าใจ
ให้ใต้กระบองนะมีผ้าแตกนะมันกระบอกมาใกล้
เออบ่แม่
แต่ไผ่ใหม่กกไม้กกตอกคนผ้าผ่าก็ยังเอากระบองไปอุดเอา
โอ้
ไผ่ผ้าอันผ้า
ผ้าผ้า
ผ้าผ่าก็ไปบ้านพี่น่ะได้ลุกเป็นวุ่นวุ่นวุ่น
เหมาะ
เอากระบองไปใต้แล้วก็ม้อนลงแล้วก็เศร้า
โอ้พี่น้องอันนี้นั่นบางแน่เอาอันนี้ได้พี่น้องใต้นะ
เออ
เอานี่นี่ที่แนวเพิ่นซับนี่ขี้ตกนี่พี่น้อง แนวดังไผ่นี่เนาะใต้แล้วก็
ใต้
มันสิเศร้าเพิ่นว่าผ้าแตกผ้าผ้าเพิ่นน่ะ
หาเก็บนี่ก็ได้ดังไฟนี่ไว้ดังไฟยามฝนพี่น้องเอ้ย แนวดังไฟนี่
มะ แม่นอันนี้สิเป็นขี้ตกเนาะอีกอีกต้นแบบหนึ่งก็เป็นขี้ซี่นะแม่
เออ
เพราะ
ต้นขี้ตก
ต้นแบบหนึ่งก็สิเป็นขี้ซี่ บรรยากาศยามถึงเที่ยงพี่น้องเอ้ย
เอาอันนั้นมาให้แน่
บ่ายแล้วแหละ
นางนัดเอ้ย
นั่งอยู่ในห่มคามใกล้เฮือน
เอาเด็กไฟมายืนให้แม่แน่มันพงนี่ มากมาหามากกับบ่ได้ซับพี่น้องเอ้ยสิเฮ็ดวิธีให้มันเปียกก่อนบาดนี้
เห็นยังแม่บัดนี้
ลองมึงเด้อพี่น้องเอ้ย เอาวิธีเฮ็ด มันเปียกแล้วก็ ให้พี่น้องเบิ่งก่อนเด้อ
นี่พี่น้องถ้าแม่ใต้เอาเอาไผ่แสกใต้พี่น้อง นี่มันก็สิหุ่งแบบนี้แหละพี่น้อง เอ้า <laughs> ถ้าถ้าแม่ปสิเผาทิ่มนะพี่น้องเอ้ยเห็นยังอ่ะนะ
เผาทิมมันพงจะเผาทิม
เอาเห็น
เผาทิมซะก่อนพี่น้อง
แม่มันสิบ่ลามที่ตัวอื่นติ
ล่างใช้กระปังหัวมันตี
อ้าว <laughs> มันก็สิลามบ่คำซ้ำนั่นล่ะว่า
มันอยากให้ในใจนี่แหละฮะมามันพงจูดทิมตีโสมันยัง
มาพี่น้อง บ้าน
อืม
<laughs> ปฏิว่าเหตุไปแล้ว
หาทงยางมาเด้อบาทนี่
แม่เสื้อเจ้าคือยังแต่แขนยังแต่เครื่องแขนน่ะนะ
เอ อแพงอยู่ได้เห็นว่ายังแต่เครื่องแค้นจะไปหาถิ่มได้เด้อ
ใส่เสื้อขาดขาดแม่พี่น้องเลยเสื้อดำข้ามแต่ว่ามั้นขาดแล้วพี่น้อง
พี่น้องเอ ยพี่น้องเอ้ยโอ้ยมันสะอาดสะบัดกวนตัวเอง
ป้าพี่น้อง
ปอบได้อย่าไปพิงได้
วันหูดังจ้าแล้วสิเป็นอันนั้นน่ะ
อย่ามัน
ไปเยี่ยงเขียดพี่น้อง
เห็นบ่ร้อยทงยางเป็นเพกนะหันอามาดูแม่สิหอ
ตะกี้นะพี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่า
แม่สิหอขี้โต๊กนี่
อันห้าหกปีขึ้นหลังพี่น้องเวลาเขาไปไต่เขียดเนาะเขาก็เอากระบองนี่แหละพี่น้องไปไต่ บาดนี้ไต่ไปไต่มาควนมันน่ะพี่น้องเขาเขาจมูกเนาะ
พี่น้องเอ้ยคันขี้โต๊กเปียกคัน
เขาจมูกนั้นเป็นควันเป็นควันในอันจมูกน่ะ
คันขี้โต๊กแห้งได้ให้เฮ็ดคือแม่ใหญ่จืดนี่เด้อพี่น้อง
บ่มีไผกล้าเห็นแล้วเขาย้าน <laughs> ย้านมันไหม้เบิดเนาะพี่น้อง จะแม่ใหญ่จื้นเห็นหยังแนวนั้น
เฮ็ดวิธีให้เบิ่บ่อยากได้เงินก็สร้างหัวเขาตี เงินขายเขียดขายกบก็ให้เขาหันก็จบเรื่องละวะ
ไข่เขียดไข่กบไข่ไข่มดแดงเนาะพี่น้อง
ขายไข่หมูแดง
แม่นเนาะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยก็บ่ได้ใจร้ายดอก
แม่มอดนะแม่บัดนี้นะ
บ่ได้ใจร้ายได้พี่น้อง
ตายบัดนี้ มอด
แม่ยายจื้นบ่ได้ใจร้ายนะมันพองแล้วเลยเผาให้มันอัน ให้น้ำมันมันเสื่อมเข้ากันพี่น้องบ่แล้วมันก็สิเปียกเข้ากันจูดทิ่มเลย
เออ <laughs> วิธีเขาแม่ใหญ่จื้นพี่น้อง วิธีเพิ่นเฮ็ดเนาะเฮาถามเบิ่งพี่น้องเอ้ยว่าสิเป็นจังใดพี่น้องว่าสิได้ดังตอนยามนั้นผ้าห้องอยู่บ่หรือว่าสิดังตอนนี้ไปเลยพี่น้อง ไปหามาเมื่อยๆเนาะตอนไปหาซะนี่ก็บ่ได้ถ่ายพี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเพิ่นไปหาเบิดมื้อเบิดเว้นได้นี่พี่น้องห่อข้าวไป ว่าความย่างไกลน่ะว่าย่างจนสิเป็นลมเป็นแล้งพี่น้องเอ้ย เพิ่นเมื่อยเพิ่นว่าหิวข้าวหิวน้ำแท้ข้าวเพิ่นก็หายไปอยู่แบบว่า
โอ้ยบ่เมื่อยแล้วไปอยู่เบิดมื้อพี่น้อง
แบบมันไปไกลโพดพี่น้องเอ้ย
ว่ามันคือสิใหม่เบิดละบาทนี่
เอ้าบัดนี้ ไม่เบิดแน่
เฮ้อ
เอาน้ำมาใส่บ่บัดนี้
บ่เดียวใส่มันหยังเนาะ
น้องอันนี้เอิ้นมาใส่
เฮ้
เย่เย่มาเย่เย่
อ เออแม่ยายจูดขี้ตกทิบโอ้ยมาแตะเบ้า
เอาแต่ว่าพี่น้องขี้ตกเพิ่นสิไหม้เบิดเลยเนาะป้าคำซ้ำอันขาวๆพี่น้องดำให้จืบจืบปื้ออยู่
ตบเสื้อผ้าใส่หยีอยู่บ่
ถ้าแม่เฮ็ดหยัง บ่ ใส่อยู่ได้แม่เมื่อกี้ยังเอาเสื้อผ้าใส่
โอ้ยใส่แต่ขอโทษละลายไปพัดใหม่เด้อลูกเอ้ย
ถ้าแม่เฮ็ดไปแล้วพี่น้องกันบัดนี้
ไปตบเสื้อขาวให้แม่มันก็สิเกี่ยงมาอยู่ดอก
<laughs> ถ้าแม่ให้มักอันแบบว่าเสื้อขาวไปลงปฏิบัติธรรมพี่น้อง
ไปตบใส่นี่พอดีแหละเบิด
พอดีแหละเนาะใส่ไปปฏิบัติธรรมนำหมู่เขาก็เอิ้นแม่ใหญ่จื้นเสือดำคือว่าแหละ
โอ้ยมันยังเด้มาครบนี่เด้ ครบบ่าครบหยังพี่น้องเอ้ยจะแม่นค่ะ ขอโทษละลายดอกบ่แม่นเอ้ยบ่แม่นแม่ใหญ่จิ ไปซ้ำดาด
อันนี้นะหัวอัดปากหัวอันนี้นะแม่
บ่แม่นแม่ใหญ่จื้น เป็นบ้าเป็นสะเงอดอกแม่ใหญ่จื้นน่ะจูดให้มัน
แม่ แม่แล้ว แม่ตอนไทยไหมคะเจ้าหน้าประเทศอันนี้แหละ
นั่น หืม อ
เป็นหัวควัน
หัวเนี่ยมาเบิ่งเจ้าเลยหัว
ื ม อืม
หัวหัวหัว
พี่น้อง หากะอดินเข้ามาพี่น้องเลย เพิ่นก็สิขึ้นมุ้งต่อได้นี่เนาะ
มุ่งก็ได้มุ่งแล้วเนี่ย
เออแอมแอม ยังบ่แล้ว <coughs>
อย่ามาใกล้เด้อลูกอย่ามาใกล้เด้ออย่ามาใกล้เด้อ
หุ้ยอย่าไปเด้อหุ้ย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  หุ้ยบ่ย่านบ่อะนะสบายดีป้าลุงก่อนลูก
ไปขายของแดงก็บ่รู้
สบายดีป้าลุง
คือเขาไม่ได้เข้ามาจนหอมละเหมือนเนาะ
แปดสิบบาท แปดสิบบาท ไปจันหอมเนาะ
เดี๋ยวเปียกทำได้พี่น้องเอ้ยอยากไปสร้างนี่น่ะ
อืม
โอ้ยความสลาดอยู่ในนี่ละ
แม่อยากให้มันเปียกบ่หรือแนวใด
มันเปียกมันพงลายมันบ่เข้ากันก็เลยจูด
เออ
มันยังดอก
จูแล้วมันก็เปียกบ่บัดนี้มันก็เข้ากันบ่บัดนี้
เปียกเลยเด้นี่เข้ากันเลยเด้นี่น่ะนี่
เออพี่น้อง ถ้าแม่แล้วมีวิธีเฮ็ดได
นี่มันจะเอาจะเอาไว้ทอนเขาลงเขาโชว์ เข้ากันเลยเด้
ถ้าพ่อก็ย่างอยู่เบิดมื้อ
ร้อยผู้ว่าสิเมื่อบ้านน่ะแบ่งเอาเด้อไข่มดแดงน่ะนาง
น้องสละเพิ่นสิเมื่อบ้านล่ะพี่น้อง เพิ่นมาได้สองสามคืนแล้วเด้
อาเด่นใช้หายใช้ หายไม่ใช้ วันเมื่อเมื่อไรอยู่เมื่อ
ไปไปแย่มันยังยังพูดสุดท้ายก่อน ไปไว้เอาไว้ไปทอนเขา
บ่บ่เอา เอารถเอา
ลงไปละหาเงินทอนเขามาเรียก จังคอมันสั่น ไปเลยออกมา เรื่องนี้ก็ต้องเที่ยวเรานะฮะหยุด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 เบิ่ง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 
หยุด
สี่เป็นหมอเรียนแบบ ถ้าบรักตามรักสี่ได้แต่ยัง
อืมพี่น้อง เอ้าถ้าแม่เฮ็ดเป็นไว้เป็นถุงบ่
อืม แกก็บ่งามกัน
เออเฮ็ดเป็นถุงไว้พี่น้อง นี่
นี่ให้เป๊ะๆแต่แม่ยังเทไว้
เฮ็ดเฮ็ดเป็นถุงไว้เนาะ ถุงสำนันนะแม่ นะพี่น้องเพิ่นมีวิธีเฮ็ดของเพิ่นผู้ ผู้ เออพี่น้อง
แม่เป็นเหตุ
เฒ่าแม่เพิ่นก็สลาดเฮ็ดได้พี่น้องเอ้ย
หาสี่
เฮ้อมันเฮ็ดหยังมัน <laughs> เหยียบพร้อมพี่น้องว้ายอันเอ้ยกะหัวพอเลย เอ้
เต้นเต้นไม่ใหญ่เต้น
เอออันเนยก็เต้นพออันเนยพอ อันนี้ก็ดื้อได้พี่น้องเอ้ย
เต้นเลย ไป ขากะเล่นมีใหญ่เห็ด
ป้าจะคือขนมได้บัดนี้
อืมเนี่ยยังพี่น้อง หยุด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 
ผู้ซอยพี่น้อง อันนี้สิเป็นผู้ซอยของเฒ่าแม่พี่น้องเอ้ย
ลูกมือเขาไม่ใหญ่
ลูกมือเขาไม่ใหญ่เนาะ จับหันจับนี่แหละพี่น้องซอยซอยซอพี่น้องบ่แม่นว่าซอยเฮ็ดดีๆ น้องอันเนยอย่าขึ้นลงมาเดี๋ยวนี้ ลงมาพี่ลงมาหาป้าลุงพี่มาไหม อย่าขึ้นมันสิตก อืม โอ้คนเก่ง
อย่าเฮ็ดลูกอย่าอย่าเฮ็ด
นี่พี่น้องเห็ดเป็นทุงเป็นทุงไว้พี่น้องเอ้ยไว้อันไว้ดังไพ่เนาะไว้ดังไพ่หนึ่งขาวเห็ดอยู่เห็ดกินพี่น้องเอ้ย เฮาบ่ต้องไปยากซื้อ พี่น้องมื้อนี้เฮาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องชะนีป่าในเด้อพี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนสมองสบอน สบายดีพี่น้อง